สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่บ้านยูแคนดูนะครับที่นี่เป็น เว็บไซต์นะครับที่เรา ใช้เป็นเครื่องมือในการทำธุรกิจกิฟฟารีนผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับหรือเราเรียกว่าเป็นการทำกิฟฟารีนแบบออนไลน์นั่นเองนะครับซึ่งวิดีโอนี้ก็เป็น วิดีโอบทเริ่มต้นของการทำกิฟฟารีนแบบออนไลน์นะครับหรือผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านเว็บไซต์ของบ้านยูแคนดูนะครับซึ่งผมจะพูดถึงแนวความคิดต่างๆที่ เราทำธุรกิจนะครับเราทำแบบไหนเราทำอย่างไรนะครับหรือว่า ใครบ้างที่จะ ร่วมทำธุรกิจกับเราได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูว่าธุรกิจที่เป็นแบบออนไลน์นั้นดีอย่างไรนะครับแล้วก็ ใครสามารถทำได้บ้างนะครับหรือบางคนก็มีคำถามครับว่าถ้าสนใจที่จะเริ่มทำธุรกิจเนี่ยถ้าทำเว็บไม่เป็นทำโปรแกรมไม่เป็นนะครับจะสามารถทำธุรกิจ ผ่านอินเทอร์เน็ตได้ไหมนะครับผมพูดถึงอย่างแรกเลยนะครับก็คือออนไลน์ดีอย่างไรนะครับพูดถึงการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยก็จะมีหลากหลายธุรกิจใช่ไหมครับอาจจะหลายๆคนอาจจะเปิด เขาเรียกว่าเป็นช็อปออนไลน์เปิดขายสินค้าบนอินเทอร์เน็ตนะครับหรืออย่างที่เราเห็นในปัจจุบันก็คือมีคนเอาสินค้าเนี่ยมาโพสต์ขายบน Facebook เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับอันนั้นก็คือเป็นคล้ายๆเป็น ร้านค้าออนไลน์ประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นร้านค้าส่วนบุคคลออนไลน์นะครับซึ่งก็จะเป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เล่น Facebook ใช่ไหมครับก็จะมาเห็น สินค้าเหล่านั้นนะครับใครสนใจก็ติดต่อซื้อขายกันได้ใช่ไหมครับอีกประเภทหนึ่งก็คือเราก็จะเห็นในรูปแบบของการ ทำธุรกิจ อื่นๆนะครับอย่างเช่นการ เปิดให้สมัครนะครับแล้วก็เอาเว็บไซต์เหล่านั้นเนี่ยมาทำการตลาดหรือ นำเหมือนเป็นตัวแทนของการขายสินค้านะครับคือตัวเองเนี่ยไม่ได้มีสินค้าที่เป็นของส่วนตัวนะครับแต่ก็ไปเหมือนมีเว็บไซต์อื่นๆที่เขามีสินค้าอยู่แล้วเราก็มาเป็นตัวแทน นะครับอย่างเช่นของพวก ของ หนังเว็บไซต์ดังๆที่ขายหนังสือนะครับหนังสือ ที่เมืองนอกนะครับที่ดังๆเลยนะครับก็หลายๆคนก็ไปทำธุรกิจตรงนั้นกันอยู่นะครับเรียกว่าเป็นตัวแทนเหมือนขายเอา เปอร์เซ็นต์เป็นค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับ และก็มีธุรกิจอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับที่ปัจจุบันนี้มาเปิดทำออนไลน์กันนะครับ ธุรกิจกิฟฟารีนก็เป็นธุรกิจตัวหนึ่งนะครับที่เป็นธุรกิจในแบบเครือข่ายซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นการทำแบบตัวต่อตัวหรือพูดคุยกันตามบ้านนะครับเราเรียกว่าเป็นการทำแบบออฟไลน์นะครับซึ่ง ก็เป็นการไปพูดคุย เล่าแผนการตลาดนะครับหรือว่าสาธิตสินค้าให้ดูตามบ้านนะครับหรือตามศูนย์ต่างๆตาม แล้วแต่สถานที่ที่จะนัดคุยกันได้นะครับแต่วันนี้เราได้ ประยุกต์นะครับนำธุรกิจเครือข่ายกิฟฟารีนเนี่ยมาทำกันบนอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับโดยที่เราใช้ เราบ้านยูแคนดูเนี่ยได้เขียนโปรแกรมนะครับได้ทำเว็บไซต์เป็นเว็บไซต์สำเร็จรูปนะครับให้เราเนี่ยใช้เป็นเครื่องมือในการทำธุรกิจกิฟฟารีนนะครับพูดถึงข้อดีดีอย่างไรนะครับอย่างแรกเลยคือเราสามารถ ทำควบคู่กับงานประจำได้นะครับหลายๆคนผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังมีงานประจำของตัวเองทำอยู่นะครับแต่ก็อยากมีรายได้เพิ่มนะครับอยากมีรายได้เสริมหรืออยากมีรายได้ทางอื่นเข้ามาเป็น รายได้ของตัวเองอีกช่องทางหนึ่งนะครับซึ่งธุรกิจออนไลน์เนี่ย ก็เป็นช่องทางทางเลือกที่ดีนะครับแล้วก็ประกอบกับมาใช้ทำกับธุรกิจเครือข่ายแบบกิฟฟารีนเนี่ยก็ยิ่งดีไปใหญ่เลยนะครับเราสามารถทำควบคู่กับงานประจำได้ใช่ไหมครับเพราะว่าในระหว่างที่เราทำงานประจำเนี่ย ตัวเว็บไซต์เนี่ยก็ยังทำงานของเว็บไซต์อยู่นะครับเราไม่ได้ไป เบียดบังหรือไปรบกวนเวลาในงานประจำเลยนะครับสามารถทำได้นะครับข้อดี อันที่2ก็คือเราบริหารจัดการ ธุรกิจของเราเนี่ยจากที่ไหนก็ได้ที่เราสามารถเชื่อมต่อเข้าสู่อินเทอร์เน็ตได้ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับหลายๆคนก็ใช้เขาเรียกว่าเป็นสมาร์ทโฟนใช่ไหมครับเป็น แท็บเล็ตก็ตามหรือเป็นโทรศัพท์มือถือแบบใหม่ก็ตามที่สามารถเชื่อมต่อเข้าสู่อินเทอร์เน็ตและเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เราสามารถใช้อุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยเป็นเครื่องมือนะครับในการทำธุรกิจออนไลน์ของเราได้นะครับเพราะนั้นมันก็ทำให้เราทำธุรกิจได้จากทุกๆที่นะครับในระหว่างที่เรานั่งรถเมล์นะครับในระหว่างที่เรานั่งทานข้าวกับเพื่อนอยู่ที่โรงอาหารนะครับเราก็อาจจะดูโฆษณาของเราบ้างนะครับดูรายการ ออนไลน์มีคนสมัครเข้ามาไหมอะไรไหมนะครับเราสามารถดูได้ตลอดเวลานะครับสามารถจัดการได้ซึ่งปัจจุบันนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำจากที่บ้านอย่างเดียวนะครับสามารถทำได้ ทุกที่ที่ สามารถเชื่อมต่อเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ อันแรกนะครับทำควบคู่กับงานประจำ ทำที่ไหนก็ได้นะครับแล้วก็พอนานๆไปเนี่ยเราก็สามารถเหมือนกับว่า เราจะเห็นว่าโฆษณาหลายๆอย่างบอกว่าเป็นการทำธุรกิจจากที่บ้านนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ คุณแหม่มเองนะครับที่เป็นภรรยาผมเนี่ยที่อยู่ที่ ก็เป็นคนประสานงานในเว็บไซต์บ้านยูแคนดูเองยังก็อยู่ที่บ้านนะครับและออกจากงานประจำนะครับแล้วก็มา อยู่ที่บ้านนะครับทำธุรกิจจากที่บ้านนะครับช่วยในการติดตามประสานงานผ่านเครือข่ายของเว็บไซต์ของบ้านยูแคนดูนะครับก็เป็น เหมือนเป็นการทำงานเต็มตัวตรงนี้อยู่แล้วนะครับ อีกหลายๆข้อดีซึ่งเราจะค่อยๆทยอยพูดคุยกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นเสียเวลาเยอะตรงนี้นะครับผมจะไปหัวข้อต่อไปคือบอกใครทำได้บ้างนะครับจริงๆออนไลน์นะครับถ้าเราได้รู้จักธุรกิจออนไลน์จริงๆเนี่ย มันก็จะมีคอนเซปต์อยู่ไม่ยุ่งยากเกินไปที่เราทุกๆคนสามารถที่จะศึกษาเรียนรู้ในการทำธุรกิจได้ นะครับโดยเฉพาะการทำธุรกิจกับบ้านยูแคนดูเนี่ยเนื่องจากว่า เว็บไซต์เนี่ยเป็นเว็บไซต์สำเร็จรูปนะครับสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมก็เป็นการเรียนรู้การใช้งานเว็บไซต์นะครับเรียนรู้เกี่ยวกับแผนธุรกิจของกิฟฟารีนเพิ่มเติมนะครับใครทำได้บ้างทำได้ทุกคนนะครับแต่คนที่สมัครสมาชิกกิฟฟารีนเนี่ยต้องมีอายุ 15 ปีขึ้นไปนะครับซึ่ง ผมเชื่อมั่นเหลือเกินนะครับว่าท่านที่ค้นหารายได้เสริม หรือ มองหาช่องทางการสร้างรายได้เพิ่มเติมจากงานประจำที่ทำอยู่เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นวัยทำงานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่ได้ดูวิดีโอตรงนี้นะครับ ส่วนมากก็สามารถสมัครได้ สามารถทำธุรกิจ ออนไลน์แบบนี้ได้นะครับ ทำเว็บไม่เป็นจะทำได้ไหมนะคำตอบก็คือทำได้ครับทำได้เพราะว่า ในบ้าน ยูแคนดู เองเนี่ยเรามีวิดีโอแบบนี้นะครับ แนะนำวิธีการทำงานให้กับคุณตลอดนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ การจนถึงที่คุณจะสามารถทำธุรกิจของคุณได้เองนะครับวิดีโออื่นวิดีโอก็อย่างเช่นวิดีโอแนะนำการสร้างบล็อกนะครับวิดีโอแนะนำการทำโฆษณานะครับวิดีโอ เรื่องแผนการตลาดกิฟฟารีนนะครับการใช้งาน Facebook การแชร์เว็บไซต์นะครับการทำโฆษณาอะไรต่างๆนะครับเป็นความรู้ที่จำเป็นที่คุณจะต้องใช้ในการทำธุรกิจออนไลน์ของคุณนะครับเรามีให้ทั้งหมดนะครับ มาดูว่าบ้าน You Can Do เนี่ย เว็บไซต์บ้าน You Can Do เนี่ยมีอะไรรองรับในการทำธุรกิจของคุณบ้างนะครับ อย่างที่ผมได้เรียนนะครับ คือเรามีวิดีโอแบบนี้นะครับ ในการแนะนำ คุณให้ทำ ธุรกิจของคุณเองได้นะครับ เรามี โปรแกรมบริหารทีมงานนะครับ ในการบริหารจัดการองค์กร downline เครือข่ายของคุณได้ทั้งหมดเลยนะครับ คุณจะสามารถดูได้ว่าภายใต้ตัวคุณเอง หรือภายใต้องค์กรเครือข่ายของคุณเองเนี่ยมีใครบ้างนะครับ ชื่ออะไรบ้างนะครับ มี Facebook อยู่ตรงไหนนะครับ ตำแหน่งอะไรแล้วมีเบอร์โทรอะไรมีอีเมลอะไรนะครับ แล้วก็เขาขึ้นตำแหน่งอะไรแล้วนะครับ เราสามารถดูในการบริหารจัดการ มีการบันทึกการติดตามประสานงานอยู่ทั้งหมดนะครับ เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปที่ บ้าน You Can Do เนี่ยมีไว้พร้อมให้กับคุณได้ใช้งานอยู่แล้วนะครับ คุณไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ เพียงแต่ เรียนรู้ในการใช้งานเท่านั้นเองนะครับ เรามีระบบตอบรับอัตโนมัตินะครับ ระบบตอบรับอัตโนมัติก็คือพอมีคนคลิกสมัครเข้ามานะครับ คลิกสมัครเข้ามาในเว็บไซต์บ้าน You Can Do เนี่ยระบบก็จะมีตอบรับอัตโนมัติเลย เสมือนว่าคุณทำงาน เสมือนว่าระบบเนี่ยทำงานแทนคุณตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ คุณอาจกำลังทำงานประจำอยู่นะครับ แต่อาจจะมีคนป้อนสมัครสมาชิกเข้ามาในบ้าน You Can Do ภายใต้โฆษณาของคุณเองเนี่ยระบบก็จะเมลแจ้งคุณว่ามีคนสนใจแล้วนะครับ แล้วก็ระบบก็จะเมลแจ้ง คนที่ป้อนข้อมูลเข้ามาด้วยว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน You Can Do ขั้นตอนการทำธุรกิจเป็นอย่างไรบ้าง นะครับในนี้คือระบบก็จะตอบรับให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีการติดตาม ให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ เรามีห้องประชุมออนไลน์นะครับ ห้องประชุมออนไลน์ผ่านตัว Click Meeting นะครับ เอาไว้รองรับสำหรับบางคนที่ ดูวิดีโอแล้วยังอยากที่จะพบเจอกันนะครับ เป็นตัวเป็นๆนะครับ ก็จะมาคุยกันแบบออนไลน์นะครับ เรามีทั้งแบบ คุยกันแบบสดๆแบบนี้นะครับ แล้วก็คุยกันแบบวิดีโอแบบนี้ก็มีนะครับหรือว่าคุยกันแบบประชุมแบบออนไลน์ที่สามารถโต้ตอบกันได้นะครับในประชุมออนไลน์เนี่ยเราก็จะมีตารางนัดประชุมกันนะครับในเป็นในแต่ละเดือนเราก็จะมีตารางแจ้งให้คุณทราบนะครับเช่นอาจจะมีเรื่องการพูดเกี่ยวกับเรื่องแผนการตลาดนะครับอาจจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการใช้งานเว็บไซต์นะครับการทำโฆษณาการทำ AdWords กับ Google ทำอย่างไรนะครับการทำบล็อกนะครับการใช้ Facebook ทำเพจทำอะไรแบบเนี้ยนะครับ วิธีการทำธุรกิจทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ในนั้นนะครับซึ่งผมเชื่อมั่นนะครับว่าด้วยระบบของเราที่มีอยู่นะครับด้วยเครื่องมือที่เรามีอยู่เนี่ยจะสามารถเป็นตัวรองรับและก็ผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จได้นะครับที่เหลือก็คือเข้ามาทำธุรกิจเข้ามาใช้ เครื่องมือที่บ้าน ยูแคนดู มีให้ นะครับเรามีกลุ่มปิดในตัว Facebook นะครับซึ่งกลุ่มปิดนี้ก็จะเป็นเราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง ก็จะมีวิดีโอต่างๆอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยนะครับเรา มีการพูดคุยแชร์เรื่องสินค้าต่างๆของกิฟฟารีนใครใช้สินค้าเราติดปัญหาตรงไหนหรือ ประทับใจตรงไหนนะครับสอบถามเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับเครื่องสำอางสอบถามได้ทุกเรื่องในนั้นนะครับเราคุยกันเสมือนญาติเสมือนมิตรนะครับ คุยกันได้ทุกเรื่องในนั้นนะครับทำให้ทุกๆคนเนี่ยก็สร้างสายสัมพันธ์กันได้นะครับถึงแม้เราจะอาจจะไม่เคยพบหน้าค่าตากันแต่ก็เสมือนรู้จักกันมานานนะครับด้วยกระบวนการของบ้านยูแคนดูที่มีอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเรามีเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ให้คุณใช้ในการโปรโมทเว็บไซต์ฟรีนะครับ2เว็บไซต์ก็คือ youcando.net นะครับกับตัว mlmsociety.biz นะครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเมื่อคุณได้สมัครสมาชิกกิฟฟารีนแล้วเนี่ย สมัครสมาชิกบ้านยูแคนดูแล้วก็ออกรหัสกิฟฟารีนเรียบร้อยเนี่ยคุณจะ ได้ใช้เว็บไซต์นี้2เว็บไซต์ฟรีๆเลยในการเป็นเครื่องมือในการทำธุรกิจกิฟฟารีนของคุณเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยกิฟฟารีนเนี่ยสมัครนะครับเริ่มต้นในการทำธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยคือสมัครแค่180 บาทนะครับแต่สำหรับท่านที่ เข้ามาทำธุรกิจเนี่ยสิ่งแรกที่ผม เรียน เสนอให้ก็คือเราจะต้องซื้อสินค้าใช้ด้วยนะครับเพื่อให้เราได้รู้จักสินค้านะครับอย่างเช่น เจลอาบน้ำเป็นยังไงนะครับยาสีฟันเป็นอย่างไรแปรงสีฟันเป็นแบบไหนนะครับหรือ ยาสระผมนะครับเครื่องสำอางของคุณผู้หญิงนะครับอาหารเสริมต่างๆนะครับเราจะต้องสัมผัสสินค้านะครับในนามที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจของเราเองเนี่ยเราจะต้องรู้จักสินค้าของเราเองนะครับซื้อก็ไม่จำเป็นต้องมากครับ 1,000-2,000 บาทแล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เราว่าเราต้องการใช้สินค้าประเภทไหนในการเริ่มต้นนะครับซึ่งสินค้าเนี่ยในแคตตาล็อกของบริษัทกิฟฟารีนก็มีให้เราได้เลือกใช้กว่า 2,000 รายการนะครับเราสามารถดูสินค้ากิฟฟารีนเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของกิฟฟารีนนะครับ giffarinethailand.com ก็มีสินค้าเยอะแยะเลยนะครับที่ เว็บไซต์ของกิฟฟารีนเนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดเอกสาร เอกสารอาหารเสริมต่างๆนะครับเอกสาร ความรู้ต่างๆนะครับในตัวสินค้าเองก็มีที่นั่นนะครับไปดูเพิ่มเติมได้นะครับซึ่งหลังจากที่คุณได้สมัครสมาชิกกิฟฟารีนแล้วก็จะได้เอกสารเหล่านี้เป็นก็เรียกว่าเป็นคู่มือในการทำธุรกิจนะครับแล้วก็สมัครกิฟฟารีนเนี่ย180 บาทเท่านั้นเองนะครับตลอดชีพไม่ต้องต่ออายุไม่ต้องอะไรนะครับแล้วก็ มาเรียนรู้ในการทำธุรกิจกิฟฟารีนของคุณเองผ่านอินเทอร์เน็ตกับ เว็บไซต์ของบ้าน You Can Do นะครับเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับถ้าสนใจที่จะทำธุรกิจกิฟฟารีนของคุณนะครับในแบบออนไลน์หรือทำผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับเชิญได้ที่บ้าน You Can Do แห่งนี้นะครับหรือท่านที่ดูวิดีโอนี้ผ่านเว็บไซต์ mlmsociety.biz นะครับก็ป้อนข้อมูล กรอกข้อมูลสมัครเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวระบบจะตอบรับคุณเองนะครับแล้วก็ หลังจากที่ระบบตอบรับแล้วเนี่ยคุณจะได้รับอีเมลนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปดำเนินการตามที่ระบบแจ้งให้นะครับก็เป็นการเริ่มต้นทำกิฟฟารีนนะครับเป็นการทำธุรกิจผ่านอินเทอร์เน็ตของคุณเองนะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับแล้วเจอกันในเรื่องอื่นๆต่อไปแล้วก็มาร่วมสร้างความสำเร็จด้วยกันนะครับยินดีมากครับสวัสดีครับผม